ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงวิก3พระราม4ผู้บริหารระดับสูงลาออก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบริษัท BEC World จำกัดมหาชน นายพิริยติส ชูพึ่งอาจ รองกรรมการผู้อำนวยการสำนักการเงินและบัญชีได้มีหนังสือแจ้งการลาออกจากตำแหน่งของนายสุรินทร์ กฤตพงษ์พันธ์ กรรมการและผู้บริหารของบริษัท นายสุรินทร์ได้แจ้งความประสงค์ขอลาออกจากการเป็นกรรมการและผู้บริหารของบริษัท และบริษัทในเครือทั้งหมด มีผลตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายน ก่อนหน้านี้คณะกรรมการบริหารได้มีประกาศมอบหมายการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรักษาการกรรมการผู้อำนวยการสายธุรกิจโทรทัศน์ ตามที่นายสุรินทร์มีความจำเป็นไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งกรรมการผู้อำนวยการสายธุรกิจโทรทัศน์ในช่วงเวลานี้ได้ เพื่อให้การบริหารงานของกลุ่มบริษัท BEC ดำเนินงานไปด้วยความราบรื่น มติประชุมคณะกรรมการบริหารครั้งที่ 12 วันที่ 24 ตุลาคม มีคำสั่งแต่งตั้งคุณฉัตรชัยเทียมทอง ที่ปรึกษากรรมการบริหาร รักษาการและปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งกรรมการอำนวยการสายธุรกิจโทรทัศน์ ตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายน จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ขอให้ผู้บริหารและพนักงานทุกคน ปฏิบัติหน้าที่ตามภาระที่รับผิดชอบ ตามโครงสร้างการบริหารและสายบังคับบัญชาเดิม และขอให้มั่นใจ บริษัทยังมุ่งมั่นในการเป็นผู้นำด้านคอนเทนต์ และธุรกิจบันเทิงของประเทศไทย